เกษตรกรนะครับเปลี่ยนเขาให้กลายเป็นยกระดับให้เป็นระดับเป็นเกษตรพาณิชย์นะครับเปลี่ยนเกษตรกรเราให้เป็น smart farmer นะครับรวมถึงเป็นผู้ประกอบการเกษตรสมัยใหม่นะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเกษตรดั้งเดิมของเราเนี่ยเป็นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับสิ่งที่เราจะสนับสนุนก็คือว่าจะให้เกษตรกรเนี่ยนะครับเปลี่ยนกลายเป็นทำเกษตรผสมผสาน เกษตรอินทรีย์นะครับซึ่งหรือว่าเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับดำเนินตามแนวทางของล้นเกล้ารัชกาลที่เก้านะครับทั้งในเรื่องของการปลูกพืชสามอย่างนะครับประโยชน์สี่อย่างนะครับ นอกจากนั้นนะครับเราจะผสมผสานเกี่ยวเรื่องของเทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่นะครับหรือว่าเราอาจจะเรียกเป็น Agritech นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับนำเทคโนโลยีทางด้านการตลาดนะครับนำเรื่องของข้อมูลมาวิเคราะห์นะครับ ให้คำแนะนำเกษตรกรได้ว่าตอนนี้ตลาดเนี่ยต้องการสินค้าเกษตรอะไรนะครับ อย่างผมเนี่ยนะครับข้อมูลนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับผมไปฟัง พี่ท่านหนึ่งนะครับอยู่สมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ท่านบอกว่าเขาเคยเห็นฐานข้อมูลอันหนึ่งเนี่ยพอเปิดปุ๊บเนี่ยเมื่อตุลาปีที่แล้วเนี่ยนะครับประเทศจีนเนี่ยเดือนตุลาเดือนเดียวนะนำเข้าขิงทั้งหมดเนี่ยเป็นมูลค่าประมาณหมื่นกว่าล้านนะครับ ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยนะครับขายขิงเนี่ยร้อยกว่าล้านยังขายไม่หมดเลยอันนี้เป็นความสำคัญว่าถ้าเกิดเรามีฐานข้อมูลอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถรู้ได้ว่าตลาดอยู่ตรงไหนนะครับแล้วตลาดเขาต้องการสินค้าเกษตรอะไรเราก็สามารถมาบอกนะครับเกษตรกรว่าควรจะปลูกอย่างนี้นะครับ อีกอันนี้ทุกท่านเห็นก็คือว่าเทรนด์เนี่ยนะครับเราต้องการเกษตรที่เป็นเกษตรที่ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยนะครับตอนนี้เทรนด์ที่เป็นที่นิยมมากแล้วก็เป็นเทรนด์ที่ เติบโตมากก็คือทำอาหารให้เป็นยานะครับงั้นสมุนไพรของเราเนี่ยนะครับมีสามารถที่มาเพิ่มมูลค่าได้เยอะเลยนะครับหรือ plant based นะครับ food นะครับอันนี้ก็มี demand เยอะนะครับซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างว่าเราควรจะเอาข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์เพื่อวิเคราะห์ว่าตลาดเนี่ยต้องการสินค้าเกษตรอะไรแล้วก็ให้เกษตรกรเราเนี่ยปลูกในสิ่งที่ตลาดต้องการนะครับนอกจากนั้นเนี่ยต้องดูว่าตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ อย่างตัวอย่างเนี่ยมีคนบอกผมว่าที่ซาอุเนี่ยตอนนี้ต้องการเรื่องของเม็ดแมงลักนะเพราะว่าเขาบอกว่าสามารถมีลดน้ำหนักได้นะครับหรือตอนนี้ที่ซาอุกับทางด้านตะวันออกกลางเนี่ยมีนโยบายเรื่องของการปลูกต้นไม้นะเขามี target ว่าจะปลูกต้นไม้ในภาคตะวันออกกลางเนี่ยประมาณ ห้าจุดห้า ล้านล้านต้นนะอันนี้ก็แสดงว่ามันมีความต้องการทางด้านการต้นไม้นะครับใน Middle East เนี่ยเยอะมากนะครับซึ่งเราก็ควรจะรู้นะครับว่า ตลาดเนี่ยนะครับอยู่ที่ไหนทั้งในและต่างประเทศนะครับส่วนต่อไปเนี่ยนะครับเราควรจะมีข้อมูลนะครับว่าเกษตรกรควรปลูกอะไรปลูกเมื่อไหร่ควรเก็บเกี่ยวเมื่อไหร่ใช้ปุ๋ยสูตรอะไรนะครับแล้วใส่เมื่อไหร่นะครับถ้าเกิดเกษตรกรมีข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับก็จะเพิ่มโอกาสให้เขาสามารถเพิ่มรายได้และกำไรต่อไร่เนี่ยให้สูงได้และก็ลดความเสี่ยงนะครับอันนี้เป็นนโยบายที่เราจะใช้เพื่อในการเพิ่มรายได้ของเกษตรกรนะครับ อันที่สี่นะครับที่ผมบอกไปคือประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่ติดอันดับจะมีความเสี่ยงจากทางด้านภัยพิบัตินะครับติดอันดับแปดของโลกนะครับงั้นเราจะมีนโยบายเพื่อลดความเสี่ยงทางด้านภัยพิบัตินะครับเราจะมีการพัฒนาส่งเสริมและสนับสนุนระบบประกันภัยพืชผลและปศุสัตว์นะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยกปภเนี่ยก็มีพยายามจะทำอยู่แล้วนะครับแต่เท่าที่ผมดูเนี่ยตอนนี้มีการประกันภัยพืชผลเนี่ยแค่สองอย่างคือข้าวกับข้าวโพดนะครับแต่เราควรจะมีนโยบายเรื่องของการประกันภัยพืชผลเนี่ยให้ครบหลายๆพืชผลนะครับเพื่อที่จะเป็นการลดความเสี่ยงของเกษตรกรนะครับ นโยบายที่ห้าคือเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำนะครับตอนนี้เนี่ยเรามีปัญหาทั้งเรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งนะครับซึ่ง ทางพรรคนะครับมีนโยบายที่เรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของการ น้ำนะครับคือเรามีนโยบายที่จะตั้งกระทรวงน้ำนะครับแล้วก็นโยบายเรื่องของหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งแหล่งน้ำเพื่อการเกษตรนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของธนาคารน้ำใต้ดินฝายมีชีวิตฝายดินซีเมนต์หรือว่าลดค่าใช้จ่ายนะครับในการใช้โซล่าเพื่อสูบน้ำบาดาลนะครับอันนี้เป็นนโยบายหลักที่เราจะมาใช้ในการแก้ปัญหาเรื่องของน้ำนะครับ นโยบายที่หกคือเป็นเรื่องของสิทธิ์ที่ดินทำกินนะครับอันนี้เป็นปัญหาที่สำคัญนะครับของเกษตรกรนะครับเราจะมีการ ส่งเสริมนะครับเรื่องของนโยบายการตั้งธนาคารที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับให้มีการจัดสรรที่ดินอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม นะครับ ในส่วนที่เจ็ดก็คือเป็นเรื่องของการสนับสนุนเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะครับอย่างที่อาจารย์สมคิดได้บอกไว้ก็คือว่าเราควรจะมีการเชื่อมโยงนะครับทั้งภาคการเกษตรอุตสาหกรรมและท่องเที่ยวนะครับโดยที่เราจะสานต่อนโยบายกองทุนหมู่บ้านนะครับซึ่งอาจารย์สมคิดได้ริเริ่มไว้นะครับโดยจะมีการ เติมทุนให้กองทุนหมู่บ้านนะครับแล้วก็ให้หมู่บ้านเนี่ยครับมีส่วนในการคิด ว่าหมู่บ้านเขาอยากจะพัฒนาอะไรนะครับให้เขามีส่วนในการคิดนะครับในส่วนของเราเนี่ยมีหน้าที่ในการรับฟังและสนับสนุนนะครับอย่างสมมติว่าในหมู่บ้านเนี่ยนะครับเขาอยากจะมียุ้งฉางอยากจะมีโรงสีนะครับก็สามารถใช้เงินทุนนี้นะช่วยในการสนับสนุนนะครับเงินทุนจากกองทุนหมู่บ้านนะครับหรือว่าเขาอยากจะพัฒนาแหล่งน้ำนะครับหรือว่าอยากจะมีเครื่องจักรนะครับในการแปรรูปนะครับก็สามารถใช้กลไกกองทุนหมู่บ้านในการทำได้นะครับแล้วก็พยายามที่จะเชื่อมเรื่องของการเกษตรนะครับอุตสาหกรรมทั้งระดับหมู่บ้านและก็ระดับประเทศนะครับแล้วก็เชื่อมเรื่องของท่องเที่ยวชุมชนนะครับรวมเข้าไว้ด้วยกันนะครับ ซึ่งเรามีบุคลากรนะครับที่ทำนโยบายเรื่องนี้นะครับ นโยบายเสร็จแล้วนะครับแต่ถึงรอเวลาในการประกาศนะครับคนที่ดูแลเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากเป็นประธานคณะกรรมการเศรษฐกิจฐานรากก็คือพี่เปิ้ลนะครับ คุณลักพงษ์เส้งเจริญนะครับซึ่งเคยเป็นผอ.กองทุนหมู่บ้านนะครับ ผมดูแล้วนะครับพี่เปิ้ลร่างนโยบายเสร็จแล้วซึ่งผมดูแล้วถ้าเกิดทำได้นะครับผมคิดว่าทำได้แน่นอนนะจากประสบการณ์พี่เปิ้ลนะครับเราจะทำการเชื่อมโยงนะครับหมู่บ้านนะครับ แปดหมื่น กว่าบ้านนะครับให้สามารถที่จะซื้อขายหรือว่าติดต่อกันเองได้เพื่อให้เกิดเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับซึ่งอันนี้เป็นระดับที่เป็น global connect นะครับ connect กันเองนะครับในระดับพื้นที่แล้วเราก็มีนโยบายที่จะเป็น global connect นะครับเชื่อมต่อนะครับผลิตภัณฑ์ของหมู่บ้านไปขายในต่างประเทศนะครับซึ่งอันนี้เป็นนโยบายที่เกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจฐานรากนะครับ ประเด็นสุดท้ายคือเราจะทำเรื่องของการปฏิรูปกฎหมายนะครับเพราะว่าจากการที่เรารับฟังนะครับเสียงของประชาชนเนี่ยมันมีการติดขัดกฎหมายหลายๆอย่างนะครับงั้นเราจะมีการแก้ไขกฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคในการทำมาหากินของเกษตรกรและก็ประชาชน อย่างที่เรารับฟังเนี่ยนะครับตัวอย่างอันนึงคือเป็นเรื่องของพรบประมงนะซึ่งอันนี้ก็ต้องแก้นะครับหรือว่าเป็นเรื่องของที่สปกนะได้รับ feedback มาว่าที่สปกเนี่ยไม่สามารถไปปรับเปลี่ยนหรือปรับปรุงให้มันมีแหล่งน้ำเข้าไปได้นะนี่เป็นสิ่งที่เราฟังมาหรือว่าอย่างเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับพี่เปิ้ลบอกผมเนี่ยนะเราไม่ประชาชนเนี่ยเลี้ยงหมูไม่สามารถฆ่าหมูเพื่อมา รับประทานเองได้เพราะติดเรื่องของกฎหมายนะนั้นเราจะมีนโยบายว่า ประชาชนนะครับหรือเกษตรกร ติดขัดเรื่องอะไรนะครับที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับเราก็จะมาทำเรื่องของการแก้กฎระเบียบที่เป็นอุปสรรคในการ ทำกินของเกษตรกรนะครับ เราเชื่อว่าแพ็กเกจทั้งแปดเรื่องนี้นะครับครอบคลุมทั้งหมดนะครับไม่ว่าเป็นเรื่องของการเพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่ายลดความเสี่ยงแล้วก็พัฒนาเกษตรกรเราเนี่ยให้สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างยั่งยืนนะครับ โดยเรามีเป้าหมายนะเป้าหมายก็คือว่าเราจะเพิ่มเงินได้สุทธิของเกษตรกร อย่างต่ำควบครอบครัวละ สองแสน บาทต่อปีนะครับอันนี้เป็นเงินได้สุทธินะก็คือรายได้ลบค่าใช้จ่ายนะครับเพราะเรามีนโยบายทั้งเพิ่มรายได้และลดค่าใช้จ่ายโดยที่หักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับเรามีเป้าหมายว่าเราจะเพิ่มเงินได้สุทธิของเกษตรกรเนี่ยอย่างน้อยครอบครัวละ สองแสน บาทต่อปีนะครับที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับเกษตรกรเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยมีรายได้อ่ามีหนี้นะครับครอบครัวหนึ่งเนี่ยประมาณ สามแสน บาท ถ้าเราสามารถเพิ่มเงินได้สุทธิของเกษตรกรเนี่ยได้อย่างต่ำเนี่ยปีละ สองแสน ผมคิดว่าใช้เวลาเนี่ยไม่เกินสามปี เกษตรกรเนี่ยสามารถปลดหนี้ได้นะครับนี่คือเป้าหมายที่เราอยากจะทำนะสุดท้ายนะครับอย่างที่ทุกคนทราบว่า คนรุ่นใหม่มองอาชีพเกษตรกรรมเนี่ยเป็นอาชีพที่ ผลตอบแทนต่ำเสี่ยงสูงก็เลยไม่มีใครอยากจะกลับเข้าไปในอาชีพนี้ ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าตอนนี้เนี่ยอายุเฉลี่ยของเกษตรกรไทยเราเนี่ย ค่อนข้างเป็นคนที่มีผู้สูงอายุ ถ้าเราปล่อยให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยในอนาคตจะไม่มีใครปลูกข้าวให้เรามา รับประทานอีกเลยเราอาจจะต้องซื้อข้าวจากต่างประเทศนะเพราะฉะนั้นถ้าเราทำได้แบบนี้นะครับเราจะสามารถที่จะดึงคนรุ่นใหม่หรือลูกหลานของเกษตรกรนะครับ ให้กลับไปอยู่กับครอบครัวเขานะครับเพื่อที่จะสร้างอนาคตให้กับตนเองและก็ชุมชนได้นะครับนี่คือเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้นะครับแล้วเรามั่นใจว่านะครับแพ็กเกจที่เราบอกไว้ทั้งแปดข้อนะครับจะสามารถคืนชีวิตให้เกษตรกรไทยได้นะครับทำให้เกษตรกรเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะหลุดพ้นจากเรื่องของหนี้สินแล้วก็สามารถที่จะมีเงินเพียงพอนะครับที่จะคงคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดีขึ้นในอนาคตนะครับก็อันนี้เป็นหลักๆนะครับที่ทางพรรคได้เสนอนะครับก็ขอบคุณมากครับ